สวัสดีครับทุกคน นี่นะครับ เราก็จะเดินทางไปที่สะเมิงกันเนาะ ซึ่งแผนในวันแรกของเรามีไปที่ไหนบ้าง
เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยเราจะไปกินข้าวกันก่อน หม่ำหม่ำ eat eat นะคะ ที่ไหน
<laughs> โซลาว โซลาว
ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะไปกันที่โลหะปราสาทบ้านศรีเมืองปงนะคะ แล้วต่อจากนั้นจะไปไหน รอดูกันเลยค่ะ
ว้าว เหมือนใน YouTube
และตอนนี้นะครับพวกเราก็มาถึงร้านโซลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเนื่องจากที่พวกเรายังไม่ได้กินอะไรแต่เช้า พวกเราก็สั่งกันมาเยอะมาก แต่ละเมนูเนี่ยรสชาติอร่อยถูกปาก แวะเติมพลังเรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อ
ค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะนั่งรถแดงขึ้นไปข้างบน ตรงนู้นไหนสักตรง
นี่นะครับทุกคน แล้วก็แบบว่าต้องเอาคูปองยื่นให้คุณลุงนะครับ แบบนี้
ใช่ไหม
เจ้า 40 นี่ขึ้นลงอ่ะ ขึ้น 20 ขึ้น 20 ลง 20
งั้นหนูจ่าย
อ้าว
20 ไป เดี๋ยวตอนลงเดี๋ยวหนูเดิน
ตอนลงหนูก็เสีย 40 อีก
คือ 20 ตอนลง 20 อ่ะทุกคน อุ้ยอยู่บนรถแล้วนะฮะทุกคน กำลังขึ้นรถนะครับ แล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่โลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปง ซึ่งคุณลุงจะไปส่งเราที่ตีนบันได
แล้วเราก็คือ
เดินขึ้นไป
อ๋อ 40 บาทคือถือแค่
ใช่ บันได อ๋อ จบ
ใครเมารถเตรียมเลย
อุปกรณ์ที่เราจะต้องพกมาตอนขึ้นครับทุกคนก็คือ
ยาดม เดี๋ยวก่อน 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 เตรียมเลย
เอามา เอามา สาม สอง หนึ่ง
ยัง ยัง ยัง
อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการขึ้นรถนะครับทุกคน ยาดมจ้าทุกคน เพราะอาจจะเกิดการวิงเวียนศีรษะได้ แอนมียาดมด้วยเหรอ นี่แหละ รถนี้มีแค่คนเฒ่าจบ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงข้างบนนี้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินกันไปต่ออีกสักนิดหน่อย ไปกันเลย ค่ะ พอเราเดินมานิดนึง แต่หอบละ เนี่ยตรงนี้เขาก็จะให้เราเนี่ยถอดรองเท้านะคะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้าเนาะ สามารถเอารองเท้าเนี่ยใส่ในล็อกเกอร์ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยค่ะ
ใครอยากได้คู่ไหน F มาได้เลยนะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงนะครับ นี่
โลหะปราสาทพระธาตุศรีเมืองปงเนี่ยถือเป็นโลหะปราสาทแห่งแรกของภาคเหนือ โดดเด่นด้วยองค์ปราสาทสีทองอร่าม ภายในยังเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พวกเราเลยมากราบไหว้ ขอพรให้ทริปนี้มีแต่เรื่องดีๆ
กำลังจะเดินทางไปที่ Elephant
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 ไม่ได้ออกเสียงไม่ถูกนะครับ
Elephant Car
แต่ว่ามันเป็น
Elephant Cafe
เออ
ยาเพราะว่าเราจะไปเที่ยวแบบคาเฟ่จอยๆเพราะว่าเมื่อกี้เราทำบุญมาแล้ว แล้วก็ฝนตกแล้วเลยติดอยู่ที่นี่สักแป๊บนึงตอนนี้ฝนหยุดละ
ฝนหยุดแล้วนะครับ
เราไปเจอกันที่ Elephant เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเดินลงเสร็จปุ๊บ แล้วก็ขึ้นรถแดงแล้วก็ไปเงินมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิม แต่ว่าทางก็ชมรับชมในคลิปว่าเป็นยังไง
เนื่องจากฝนตกเนี่ย พวกเราเลยต้องเปลี่ยนแผนครับทุกคน ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ Lion Cafe and Resort เป็นคาเฟ่และรีสอร์ทที่มีน้องสิงโตเป็นไฮไลท์ มีสิงโตหลายตัวมากๆ และแต่ละตัวเนี่ยก็ชื่อเก๋ๆทั้งนั้นเลย เห็นแล้วอยากลงไปกอดน้องเลย แต่ไม่แน่ใจว่าน้องจะอยากกอดเราหรือเปล่า และที่นี่ยังมีสัตว์อีกหลายตัวให้เราได้ชมด้วยนะ ใครที่ชอบสัตว์และชอบธรรมชาติ คาเฟ่นี้ตอบโจทย์สุดๆ พักจนหายเหนื่อยแล้วก็ถึงเวลาเดินทางไปที่พัก หลังจากที่เดินทางได้ไม่นาน รถเบรกไหม้ครับทุกคน นี่มันทริป adventure สมใจจริง ๆ
ก็คือ
ก่อนเข้าที่พักมาแวะซื้อขนมกันก่อนเผื่อหิวตอนกลางคืน
เราก็มาซื้อขนมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พักกันเลย เย้
พอพวกเรามาถึงที่พักก็เช็คอินกันก่อน ที่พักกว้างมาก และบรรยากาศก็ดีสุดๆไปเลย
Good morning วันที่ 2 นะครับทุกคนคือจะบอกว่าวันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่ถ้ำแม่สาบกันนะครับเราก็จะไปแกรนด์แคนยอนแล้วก็ไปเอเลฟินนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานเนี่ยมันแบบว่าฝนมันตกนะครับทุกคนเอเลฟินมันก็เลยไปค่อนข้างที่จะไปยากนิดนึงตอนนี้นะครับคือว่ารอเพื่อนลงมาอยู่นะคือเขาให้เช็คเอาท์ใน 11 โมงแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยยังไม่ลงมาเลยซึ่งตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วนะไม่รู้จะโดนว่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าเราพร้อมแล้วนะครับเราเก็บของเสร็จแล้ว ตรงนี้เลย เป็นบ้านแบบนี้นะครับทุกคนเป็นบ้านแบบนี้อุ๊ย เป็นหลังแบบนี้เลย เห็นไหมเป็นแบบนี้เป็นหลังแบบนี้ มีสองห้องมีห้องนี้หนึ่งห้องห้องนี้หนึ่งห้องนะครับ ห้องเนี่ยนอนได้สี่คนนะครับทุกคนคือแต่ว่าดีสะดวกสบายมากแล้วก็ห้องน้ำนะครับมีทั้งหมดสี่ห้อง ข้างล่างนี่มีห้องหนึ่งข้างล่างมีห้องสองห้องนะครับแล้วก็ข้างบนมีสองห้องในตัวเนาะแล้วก็ข้างล่างมีสองห้องใช่แล้ว
นี่ทุกคนวันนี้เรามีข้าวต้ม ไข่ต้มด้วย นี่นะคะสาวของเรา อันนี้กินอะไร
กินไมโลค่ะ
ตอนนี้นะครับทุกคนเรากำลังเตรียมตัวออกจากที่พักกันแล้วนะครับ ไปเริ่มต้นวันที่สองกันอ่ะพร้อมหรือยังสำหรับวันที่สอง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังแอนสำหรับวันที่สองโต้พร้อมยัง
พร้อมก็ได้
<laughs> พร้อมไหมโต้พร้อมแล้วแหละเพราะว่าเขาให้ออกแล้วเนาะ <laughs> ไปทุกคน let's go let's go ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วใช่ปะ
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นไหมล่ะ
หลังจากเมื่อคืนที่ได้พักผ่อนเต็มอิ่มไปแล้วเนี่ย วันนี้เริ่มทริปด้วยการมาเดินถ้ำหลวงแม่สาบ ก่อนที่จะไปเดินถ้ำกัน เราก็ต้องมาเตรียมความพร้อม สวมหมวก และฟังคำแนะนำจากพี่ๆเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยของพวกเรา
แผนที่อยู่ตรงนั้น ระยะความลึกของถ้ำนี้ 144 เมตร เข้าออกทางเดียว ข้างในมันจะมืดแต่มันก็มีไฟสปอตไลท์ให้แต่ว่ามันจะเป็นไฟเซ็นเซอร์ ที่นี่มีทั้งหมดอยู่สี่ถ้ำฝั่งนี้สองฝั่งนี้สองคือถ้ำที่เหลือสามถ้ำอ่ะบ่เกิน20 เมตร แต่ว่าถ้ำหลักก็คือถ้ำไทยนั้น144 เมตร
เอาไปพร้อมยังทุกคนไป เอาแล้วนะครับทุกคนเรากำลังจะเข้าไปในถ้ำแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคนเรากำลังเดินเข้าไปในถ้ำแล้วโอ้ยไม่มีใครรอกันเลย
เดินถ้ำเสร็จแล้วพวกเราจะไปไหนกันต่อ ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ที่เอลิฟินนะครับแวะพักคาเฟ่มาดูช้างดูอะไร
ใช่ จริงๆ เนี่ยที่นี่แบบว่ามีกิจกรรมให้ทำด้วยนะคะ พวกแบบว่าขี่ช้างอาบน้ำช้างอะไรอย่างนี้ แต่ว่า
อาบน้ำช้างอาจจะยัง แต่ว่าดูช้างจับช้างน่าจะโอเคอยู่
ใช่
เขามีกล้วยให้ซื้อหนึ่งหวีนะทุกคน 100 บาท เอาไปป้อนช้างให้ด้วย
เราจะพาไปดูช้างกันด้วย
น้ำก็ราคาไม่แพงนะครับทุกคน ราคาแบบปกติเลย ถ้ารวมแบบว่าได้เที่ยวนู่นเที่ยวนี่ก็ถือว่าราคา
ไม่ เพราะว่าค่าเข้าไม่มีไง
ใช่ ไม่มีค่าเข้านะทุกคน
ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มค่านะคะ
นี่นะคะ เราก็กำลังจะมาซื้อกล้วยให้ช้าง เราก็จะลองป้อนช้างตัวนี้ก่อนนะคะ เราจะเอากล้วยไปให้ช้าง ช้างให้กล้วยช้าง
และตอนนี้เราอยู่กันที่สุดท้าย นั่นก็คือแกรนด์แคนยอนเชียงใหม่ ที่นี่เนี่ยรวมเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำ รวมถึงซิปไลน์ มีให้เลือกเล่นเยอะสุดๆ แต่อาจจะถ่ายมาได้ไม่เยอะนะครับทุกคน ผมกลัวโทรศัพท์จะจมน้ำน่ะ วันนี้เหนื่อยมาก แต่ก็สนุกมากด้วย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปเรานะครับ
ก็จบแล้วนะครับทุกคนกับทริปรอบนี้นะครับ ก็จะบอกว่าสนุกมากทุกคน แบบเหนื่อยมากครับ คือเห็นจากสภาพตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่ไหวแล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาถึงจนจบจนตอนนี้เนาะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย